ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะต้องจับตาอีกหนึ่งจังหวัดที่เมื่อกี้เล่าไปนะนอกจากที่ราชบุรีใช่ไหม
ครับ
คือจะมีอีกหนึ่งพื้นที่อะค่ะที่สองคนนี้เนี่ยเขาก็เป็นการปาดหน้ากันอีกแล้วอะค่ะก็คือที่นครสวรรค์เพราะว่าสามสิบมกราคมนี้ค่ะท่านนายกก็มีพื้นมีภารกิจนะที่จะลงพื้นที่ไปตรวจราชการที่นครสวรรค์ปรากฏว่าบิ๊กป้อมค่ะจะลงพื้นที่นครสวรรค์เหมือนกันแต่จะลงพื้นที่วันพรุ่งนี้นะคะไปก่อนนายกอ่ะสิบวันคุณผู้ชม คือภารกิจของพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะในวันพรุ่งนี้ยี่สิบมกราคมก็จะมีการลงพื้นที่ไปตรวจราชการที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็นครสวรรค์ ก็ช่วงเช้าเนี่ยจะไปลงที่พิษณุโลกก่อนนะคะไปกราบสักการะพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุแล้วก็จะไปติดตามการก่อสร้างประตูระบายน้ำ ที่อำเภอบางระกำจากนั้นก็จะไปโครงการป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำน่านนะคะรับฟังความคืบหน้าโครงการเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำน่านแล้วก็พบปะประชาชนขณะที่ในช่วงบ่ายค่ะพลเอกประวิตรก็จะลงพื้นที่นครสวรรค์ติดตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพพื้นที่ ช่วงฤดูน้ำหลากสี่แควโมเดลนะคะ แล้วก็จะมีการพบปะประชาชนซึ่งการลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ครั้งนี้ของพลเอกประวิตรถูกจับตามองว่าเกิดขึ้นหลังจากที่สสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐลาออกไปอยู่พรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติขณะที่บางส่วนเนี่ยยังไม่ตัดสินใจชัดเจนและน่าสังเกตแบบนี้นะคะว่าการเดินทางของพลเอกประวิตรในวันพรุ่งนี้จะเป็นการเดินทางแบบตัดหน้าพลเอกประยุทธ์อะค่ะที่จะลงพื้นที่นครสวรรค์เช่นเดียวกันในวันที่สามสิบมกราคมแล้วก็ถือเป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่สองคนนี้ มีการลงพื้นที่แบบโอ้โหคือช่วงชิงกันสุดฤทธิ์อะค่ะ
ครับอืม
อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ราชบุรีแล้วก็ล่าสุดที่นครสวรรค์
อืมๆ
แล้วคือช่วงนี้เป็นช่วงสัปดาห์ที่มีงานตรุษจีนไง
อา ใช่
มีงานตรุษจีนนครสวรรค์นี่เขาจัดใหญ่ทุกปีก็เหมือนกัน
อืม ๆ
<laughs> บางคนเนี่ยถึงถึงขั้นบอกว่านอกจากจะลงแบบตัดหน้าเรื่องเวลากันแล้วเนี่ยนะคะคือไปเปิดงานตรุษจีนก็ตัดหน้ากันหรือเปล่าเพราะวันนี้ท่านนายกไป
บุรี
ราชบุรีก็ไปเปิดงานตรุษจีน
อ๋อ ใช่ๆ
แล้วบิ๊กป้อมจะลงพื้นที่ในวันพรุ่งนี้
อืม
ก็เป็นช่วงตรุษจีนเช่นเดียวกัน
โอ้โฮ มันก็จะเป็นภาพที่ต้องรอดูกันว่ามันจะมีการสะท้อนนัยยะอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
อืม
โดยเฉพาะกลุ่มคนที่
ค่ะ
อ่า ว่าจะไปต่อกับฝั่งไหนยังไงกันแน่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะไปกับพลังประชารัฐ หรือว่าจะไปกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะ